โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
น่าจะประมาณนั้นแหละตีแหละ47 ต้องเริ่มตีอ่ะต้องเริ่มไฟอ่ะเออใช่
47
ต้องตีไม่เกินเท่าไหร่นะ57ใช่ไหมหรือเท่าไหร่
เต้าอยู่ไหน นี่เรารวมไหนเนี่ย
แป๊บนึงนะคือเมื่อกี้จะบอกให้ไปรวม3ท่อแต่บอกว่าพี่โยโบยังไม่มาก็เลยยังไม่อยาก
มึงระวังมันเหลี่ยมนะมึงพยายามสตีกันไว้ก่อนนะมึงระวังนะ
อยู่ไหน
มันชนนะ
ให้จ้า
ได้เรียบ
เพื่อนอยู่บนรถหมดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ที่รวมที่แบบว่ามันไม่ใช่ตรงนี้ไหมที่แบบแต่ใกล้ๆอ่ะ
ท่อไปสามท่อไป
อย่าไปมันจงแจ้งไปเดี๋ยวมันมาตันนะ
ไม่ต้องไปถึงสามท่อแค่แบบว่าใกล้ๆ
อยู่ไหน
ไปมาหน้าแลนชมพูก็ได้แล้วค่อยดัน
แลน
แลนคาสิโนไหม
แลนเพื่อนฟังแลนชมพูฟังกูแลนชมพูจบ
คือถ้ามันจะบังคับเล่นอ่ะเราอย่าถอยนะต่อให้เรามีปืน3อ่ะยังไงเราก็ต้องเล่น
เราเล่นไปเลยเราเล่นไปเลยเล่นสุดอ่ะ นั่นเอง
ชมพูนะเพื่อนแลนชมพู ด่วนด่วนด่วน
มึงกูมาละเข้าน้ำมา ไปไหนกันอะตอนนั้น
แลนชมพู
ไหวช่างมัน
ถ้าต้อง
ก็ไปเลยไม่ต้องกลัวอย่ากลัวนะทุกคนไปเย็นดีเยอะ
ไม่มึงถ้ามันถือศพเราหมอเขาต้องไปเอานะ
โอเคโอเคแป๊บนึงนะฮารุพูดใหม่ได้ไหมไม่ได้ยินเลย
บอกว่าถ้าเราเล่นแลนชมพูอ่ะเราต้องปะ EMP เยอะๆเพราะปืนมันวนให้เราไม่ได้ไงปืนเราอ่ะวนไม่ได้เพราะมันเป็นสะพาน
มันมาตัน
รถกูค่ะรถมันอยู่ตรงแลนชมพู
คันเดียวปะคันเดียวเอง
มาสเกลเขามาสเกล
เขาไปเลยเขามาสเกลเฉย
เราตรงนั้นก่อนเพื่อนยังไปไม่ถึง
ยัง
ได้ยินไหมว่าแคท
และอีแคทก็ไม่พูดเลยเงียบ
เขาบอกว่ากูค่ะ สัตว์
ก่อนหน้านั้นแล้วว่ามึงไปเอารถมันมา
ไอวอ20
เจอไหนเจอไหน
ไปไหนมาไปไหนมา
ไปไหนมาคะ
แลนชมพูแลนชมพู
ไม่ทุกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอจินมาเอาไอจินมาเอา EMP
พูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวอ่ะหยุดพูด
พี่เอาโบตอนนี้อยู่แลนคาสิโนพี่
มาเอา EMP ที่หนูได้
5 ทุ่ม 17ต้องชนกันแล้วนะคะตอนนี้ต้องเคลื่อนทุกกรณี
พี่เอาไหมคะเอาไหมคะ
ตามจุดที่เรานัดไว้
ตอนนี้เคลื่อนมาเลย
เคลื่อนไป
ทุกคนรอ
มันเลยเวลาแล้วครับเคลื่อนเลยครับ
ต้องเคลื่อนแล้วนะคะ
เครื่องขยับมาก่อนชนไหน ชนหน่อยชนหน้าคุกเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
คือสามท่อมันไม่ได้ตอบตกลงเราอะ
มันแต่ถ้าเราว่าขับไปหน้าคุกอะ
กินช่างมันช่างทุกอย่างช่างทุกอย่าง
เราเล่นของเราเราเล่นของเรา
เข้าไปตัดแม่
มาบอกตามจุดที่เรานัดไว้
กูรอหน้าคุกนะตอนเนี้ย
สามไอ้ข้างหน้ารอก่อนดิไอ้ตรงสามท่อเมื่อกี้
อยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุก
รอเพื่อนหน่อยรอเพื่อน
ข้างหน้าไม่รอเพื่อนมาได้ยินปะเนี่ย
รอเพื่อนหน่อย
เลยไปได้เลยกูคุ้มหลังให้อยู่
มันอยู่ หน้าคุกเลยมันจอดรอเซ็ตหน้าคุก
หลงทุกคนฟังกูคุ้มหลังให้อยู่เล่นกันไปเลย
ตอนนี้กระจายอยู่
ไล่เพื่อนขึ้นมาให้หมดเลย
มึงก็ขับเร็วๆข้างหน้ามันจะได้ไม่ต้องเบรก
ชนเลยนะ
มึงชนเลยนั้นบอกเพื่อนชนได้เลย
หลังยังไม่มาเลย
ไม่มาเลย
แล้วกูปิดหลังอยู่
มาแล้ว
มันไม่มีใครแล้ว
มันมาทันมันมาทัน
เลยมันชนเลยยังไงก็มาทันมาเลย
ชนไปเลยชนไปเลย
ชนไปเลยรีบตามเลย
ชนเลยชนเลย
หลังก็ขับดิ
แคทวางนะแคทวาง
ไม่เลยคนเดียวให้เข้าระวัง
วาง EMP เขาวาง EMP เขาวาง EMP
หนูจะว่าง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 
ตรงขับเข้าไปเพื่อน
ต้องแล้วนะหยินกับแคทร่วมแล้วนะ
สามตัว
เตรียมลงเข้าไปชนเข้าไป
ปืนอยู่บนกังหันนะมึงอย่าลืมนะปืนมันอยู่ไกลนะ
วงยังไม่มีเขาเลยไปก่อนเลยมึงไม่มีเขาเลย
ชนไปก่อนชนไปก่อน
แต่ข้างหลังนี้มันจะพังละ
จินเซฟจินเซฟ
อีกดิข้างหลัง
สะพานอยู่ใต้สะพาน
พังแล้วมึงรถเสียเขาจะพังแล้ว
ไฟอยู่นะ
พังแล้ว
อยู่นะ
ลง EMP ไอ้ลูกแรกอ่ะไอ้ตรงหน้าคุก
มึงเขาลงเยอะแล้วนะ
ลงเล่นตรง
หนูตกรถแล้วนะ
เล่นเนินล่างฮัลโหล
หน่อยดีรวมกัน
เดี๋ยวปักให้ เดี๋ยวปักให้
ปักเย็นพีเนินล่าง
ได้
ปักเย็นพี
ข้างบน
ปากบ้าน
คนเพื่อนเล่น
ปักนะเขาจะปักนะเกี่ยวมาไอคิดปั้นเหรอเอาแม่นี่เราโอเค
วงใต้ทำแถววงใต้ทำมารวมกันให้ยังกลับมากลับมากลับมาเข้ามาเข้ามา
ลงกันตรงกลางลงกันตรงกลาง
เพื่อนลงมาหน่อย เพื่อนลงไปหน่อย
กลับมารวมกลับมารวมกันกลับมารวม
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เพื่อนจะโดนโหดข้างหลังบ้าน
กันเยอะ
ตายแล้วมันออกไป เอามันไป เอามันไป
กลับเล่นหน้าคุกกลับเล่นหน้าคุก
บิมชุบบิมชุบบิมชุบ
กันตรงกลางเล่นตรงกลาง
นุ่นเข่านะหนึ่งคัน
ต่อหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อย
ข้างบนข้างบนเนินยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ตรง
เขาออกบ้านเขาบ้านเขา
โอเคโอเค
เขียวดูหน่อยดูหน่อย
เล่นกันพี่กลับไปกลับไปซ้ายกลับไปกลางหันกลับไปกลางหันเพื่อนกลับไปกลางหัน
เหลือคนเดียวไม่ตายไม่ตาย
แก้ปืนหน่อยแก้ปืนหน่อย
เบิร์ดหน่อยพี่ช่วยเบิร์ดหน่อยช่วยเบิร์ดหน่อย
กลับไปกลางหันกลับไปกลาง
หันกลางหันที่เราจอดรถอ่ะ
ตายนะตายนะ
ไปไม่ได้หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อย
ศพออกหยิบศพออกไล่ปืนปืนกลางไฟไปไล่ปืน
อุ้ยหนูกำลังใจนี่พอดีเลย จะออก ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เอาไปเอาเพื่อนมากัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันหน่อยเพื่อนเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
นี่เล่นมึงเล่นมึงเล่นกูชุบเพื่อนกูชุบเพื่อนโอ้เด้งหน่อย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 
ปืนระวังปืนระวัง
เกิดแล้วเดี๋ยวเกิดแล้ว
ด้วยกัน กลับไปเล่นตรงกลางไปเล่นฝั่งกังหันไปเล่นฝั่งกังหันไปเล่นฝั่งกังหันยูมิกลับ
แม่บีไปเล่นฝั่งกังหัน
เล่นฝั่งกังหันหน่อยเล่นฝั่งกังหันหน่อยเล่นตรงกังหันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเพื่อนชุบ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 เพื่อน
แทรกเลยแทรก
ไม่บีชุบเพื่อนไม่บีชุบเพื่อนฟังกูเรานำเรานำเรานำเราเหลือเยอะมากเหลือเยอะมากเขาไม่เหลือแล้วเขาไม่เหลือแล้วเขาไม่เหลืออะไร
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนตรงแถวไหนพี่ก็แถวไหน
ที่กลางที่กลาง
เพื่อนไหวไหวไหวเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันชิวชิวชิวเล่นด้วยกัน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนหน่อยเบบี้ชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เอาสะพอออกมาไหวไหวไหวปิดตัว
ชุบเพื่อนหน่อยพี่จูดี้น่ะพี่จูดี้น่ะพี่จูดี้มาชุบหน่อยเขาถือพี่จูดี้อยู่ สวยสวยเพื่อนไม่มีอะไรเลยชิวชิวเล่นกินคีนกินคีนไหว ไหวเพื่อนข้าได้เอาตบถือศพเอาไว้เลยข้าได้เอาตบถือศพเอาไว้เลย
เพื่อนขวามือเห็นป้า
เพื่อน
โอ้ยกำลังบูทอยู่เลย ห่วย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไหวไหวไหวเพื่อนแต่มาแล้วตรงกลางมาแล้วตรงกลางมาแล้วตรงกลางเล่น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 ตรงกลาง
เล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เอาบีเบลอยู่เอาบีเบลอยู่ชุบบีเบลอยู่ชุบบีเบลอยู่ชุบบีเบลอยู่
เล่นเลนกลางเล่นเลนกลางเล่นเลนกลาง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
หยิบอ่อนหยิบอ่อน
ตาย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 
ไม่มีเพื่อน
เอาไปเลย
ถือศพถือศพไว้เลยเพื่อนถือศพไว้เลย
พี่ตรงนี้คนตรงนี้เขาจะชุบกันอยู่
ยายคนได้เลยไหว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 
เอาพี่เกิดแล้วใช่ไหม
โง่
แบมเอาศพออกแบมแบมแบมหยิบศพพี่ฆ่าแล้วหยิบศพดิแบม
ถือศพไว้เลยเพื่อน
เล่นเล่นกับหนูเล่นกับ
โง่มากค่ะ
เข้าวอด้วยเพื่อนเข้าวอด้วยเขาไม่ทำอะไรเข้าวอถือ
เขาวาง EMP เขาแล้ว
ไหวเพื่อนเขาไม่เก่งเลยเขาไม่เก่งเลย
เฮ้ย
มีฝั่งคุกคนนึงมันเดินอยู่
ไหวเปล่า
กำลังไปเกลที่ไปเอง
ยิงกูจ้า
ไอ้ตรงกังหันนะตรงเนินน่ะมันชุบเยอะมาก
ชุบพี่แคทหน่อย
เอาออกมาดิ
เราอยู่ เพื่อนเราอยู่ไม่กี่คนเอง
เพื่อนชิวชิวเพื่อนไม่ต้องคิดอะไรเลยเขาไม่เก่งเลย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 อ่ะไหวเพื่อนเก่ง
มาช่วยเนินหน่อยมันจุ่มหมดเลย
ช่วยเนินไปช่วยเนินไปช่วย
เนินเหรอ
ช่วยเนินมาช่วยเนินมาช่วยเนินได้เก่ง
ป้ายเขียวหน่อยมาตรงป้ายเขียว
เห็นจะเก่งเลย
มาช่วยเนินก่อนอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมาช่วยเนิน
ไปช่วยเนินมาช่วยเนิน
ไม่ได้หรอกพี่
ไปช่วยเนินไปช่วยเนิน ไปช่วยเนิน มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เลยไม่ได้เล่นอะไรเลยตายกันหมดแล้ว
ใจเย็นอยู่เพื่อนแต่ว่า
โอ้ยเหี้ยกูลืมพัก
เข้าใจนะ
มาหน่อยเร็ว
เกินเหี้ยมึงทำเหี้ยของมึงทำได้แค่เลยหน้า ควาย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 โง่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 
คือปืนมันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะแต่เพื่อนยังอยู่ตรงกลางอยู่เลย
เอาสบอก
คนนึงหลังไฟ
คือมาแก้ให้หน่อยได้ไหมตรงเนินอ่ะ คือโดนกดยาวเลย
โอ้
มาช่วยหน่อยจ้า
อันนี้มาแข่งหรือมาโยนไอ้เหี้ย
ฟังหน่อยช่วยฟังหน่อยช่วยฟังหน่อย
แล้วปืนล้มแล้ว
แต่ได้ตบตรงตบตีนะ
ตรงรถ
ฟังหน่อย
ปิดหน่อย
สวยสวยยังมันกูเก่งจัด
EMP ไอสัตว์ EMP กูโดน EP 3วงเลยแป๊บนึงนะรถกูอะใจเย็นนะ
เราคืนแล้วคิกตันมึงอย่าทำให้ panic ได้ไหม
ทำให้เพิ่ม panic เพิ่ม
พากันหูดับเกินเว้ย
ตอนนี้
หูดับเยอะเกินพี่
ไอ้โง่ไม่เกี่ยวนะไอ้จืดนะเค็มไอ้โง่ไอ้โง่
ตับ EMP ตรงนี้ดิตับศพนี้ตับนี้
ไอ้โง่
ไอ้โง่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 
หมดแล้วนะเดี๋ยวหนูไปเบิกรถแป๊บนึงนะสักครู่
เล่นกันเยอะใจเย็น
ชิวจัง
มันไม่ได้มีที่อะไร
ง่าย
มีฝั่งบ้านเขาคนนึงเขากำลังไปเอาศพ
กูแค่ไอ้นี่เฉย
ให้กูได้เรียกคนเดียวกูกดให้
เดินล่างอ่ะ ตรงเดินล่างอ่ะ
ไปกำลังไปกำลังไป
มาเอาศพมาเอาศพหน่อยฝั่งหน้าคุก
ฮัลโหลบอกให้
ซ่อมรถเอาศพขึ้นรถแค่นั้นเองมึงไม่มีอะไรเลย
สองคน พี่บอกให้เพื่อนขึ้นไอ้นี่หน่อยเข้าวอลหน่อยอยู่นะ
เขายังไม่ได้ตาย
เฮ้ยรถเดียวเปล่าวะ
ฮัลโหลขอหน้าคุกหน่อยจ้าเขาเล่น
หน้าคุกหน่อย
หน้าคุกจ้า
ฮัลโหล
<laughs>
ห
นึ่งคนไม่กี่คน
หน้าคุกตรงไหนเดี๋ยวนี่ลงมีคนเล่นแล้วนี่
รถว่างมากขอไปหน่อยดิ
ไม่ใช่
ขอไปได้ดิขอไปได้
กูมีปัญหากับปืนอยู่
ไปได้
ไม่ต้องยิงหรอก
คุกจบยังอ่ะให้ไปเติมหน่อยดิโอเคโอเคไปเบิกรถเลยตอนนี้ทุกคน
ด้านบน
มึงแยกกันก็ได้เลยนะเพราะถ้าเสือ
ไปเบิกรถ
หน่อยได้ไหมเขาอยู่
แคทเอาปืน
มันมีศพเหลือไหมอะหนูขอหน่อย
เขายังอยู่นะ
อันนั้นรถเขาปะ
ขอปืนคนนึงได้ไหมในไฟ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไหน
กูยิงให้อยู่รอเพื่อนข้างล่างปิด
ข้างหน้าเราอะ
ไฟป่ะเห็นทางทั่วในไฟ
พี่โบ
น้ามาเอาศพตรงกังหันมีศพ
เงียบเลยมาเอาศพนะ
ตรงไหนอะไอเฟส่งที่ให้อยู่นะด้วยนะ
หนูได้ศพแล้ว
ทางขึ้นกังหันนะเพื่อน
ปืนใครยิงใครยิงปืน
เลย
กูซ่อมไม่ได้อะมันขึ้นไม่ได้
ไม่ได้แพ้ไม่ได้พา panic เลยคือแค่ตะโกนเรียกเพื่อนเฉยๆว่าควรมา
รถเยอะจัด
ศพอ่ะ
ก็ติดตี
กูเห็นน้องตายเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ลง
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เพื่อนมันมีศพ
ไม่เป็นไร
ศพเหลืออยู่ตรง
ศพว่างน้องฟิล์ม
มีศพเหลืออยู่ตรงตีนที่ขึ้นกังหันนั่นน่ะ
เออ
เพื่อนเจอ กูเละเลยค่ะ
ฮัลโหลฟังนะอย่าเพิ่งมาทำตามพอยต์ก่อนได้ไหมมันวุ่นวายอ่ะตอนเนี้ยเลิก
เอาไปคุยกับไอ้นี่
มีศพเหลือ
มีศพเหลือไปเอาศพสิใครยังไม่มีศพไหน
ตีนเขาตีนกังหัน
ศพหลุดมือต้องแจ้งไงอ่ะ
แจ้งในห้องศพหลุดอ่ะ แจ้งไม่มึงห้ามเปิด ticket มึงต้องไปแจ้งในห้องศพหลุด มันจะมีห้องแจ้งไหน
แจ้งไงวะเกลียดแจ้งอีกแล้ว
ห่อ58ก็ได้58
ถ้ามันไม่แจ้งก็ตามนั้นละจบ
เอาศพพี่ไหม
เตรียมห่อ58นะทุกคนค่ะที่ห่อเลย
ให้หนูเล่นกับคิตตันที่ลงไปล่ะ
พี่พาไปเบิกรถหน่อย
คือตอนนี้ศพมันครบไหม
ไม่คือตอนเนี้ยที่ต้องเล่นที่ต้องอุ้มก่อนมันไม่น่าเหลือเยอะปะ
ตอนนี้รีบอุ้มไปก่อนเลยตอนนี้มา30แล้ว
ก็ห่อก็ห่อนะนัดก่อนกูต้องไปเปลี่ยนรถใหม่แป๊บนึง
ห่อ59ป่ะ59
นะกูไม่
ห่อยัง
59 59ทันไหมมีใครห่อไปยัง
59มันก็เที่ยงคืน59มันก็เที่ยงคืน
ลาไปเอาศพแทนที่มิลาดิ
ก็แล้วมา
มิลาไปเล่นตำรวจ
ได้เดี๋ยวบอกรถก่อน
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
หน่อยไม่มีศพ
เอาไว้ก่อนเลยก็ได้นะ
แล้วมันอยู่ห้องไหน
ใครพร้อมแล้วห่อเลยก็ได้
ticket มีกด ticket
ก็แล้วอยู่ไหนจำนานรับที่ไหน
ทะเลทรายอยู่เขาทะเลทรายกระโดดรถ
ไกลมาก
ขับไปหาขับไปหา
แล้วจะห่อต่อไหนพูดเลย
58 59
ปวดหัวเกลไมเกรนขึ้นนะเดี๋ยวมันชอบแบบเวลาฟังวอแล้วมันนัวแล้วมันปวดหัว
ไหนพุดดิ้งได้รถแล้ว
นี่อยู่ไอเนี่ยอะไรวะทางไปบ้านดูไว้ในวอตตอนเนี้ยแล้วหมู
นะครับไป
เจอกลางหัน
ขอตำรวจกันหน่อยนะ
เรียบร้อยไปไหนละ
เป็นไงบ้าง
ต้องที่ไฟเมื่อกี้เลย
ขึ้นบนกลางหันหน่อย
บนนะ
กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยนะตอนนี้
เล่นยังอ่ะเอ้ยจะห่อยัง
ไอ้
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้วห่อได้เลยห่อเลย
พุดดิ้ง
แล้วห่อเลยนะ
มันนึงวิศระ
ห่อแล้วนะ
ได้ยินเสียงรถปะ
กูโดนฮอแท็กคาดว่า
ห่อเลยเหรอ
ไม่เจ๋งเลยว่ะ
แบม
เจ๋งเลยว่ะ
คนอีกแล้วไอ้สัตว์
ตรงไหนพี่แบม
มาเป็นขโยงไอ้เหี้ยตู้ประชาชน
ที่หน่อยได้ไหม
ต้องทำให้ได้นะ
แล้วเต็มบบแล้ว
เหมือนพวกนี้
แบมโดนไล่ตรงไหน
ตู้ประชาชน
กังหันเข่ากังหันตอนนี้
สัตว์เดี๋ยวกูหนีก่อนขับมาหากู
ปืนมึงเติมกระสุนเลยนะกูเติมจนแบบ
แค่ไปทางบ้าน GC เก่านะฮออ่ะ
มาหาหนูแน่เลยไออุโมงค์ไออุโมงค์ทางไปตู้หมูอ่ะ
ตำรวจได้ปะ
กูเจอศพ
มัน GC เก่าคือตรงเก็บเห็ดปะใช่ปะ
ใช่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 เก็บเห็ดเก็บเห็ด
สีเก้าเก่าอ่ะมึง
มันเล่นอุโมงค์ใต้ดินได้ปะวะ
เล่นได้เล่นได้ แต่มันต้องแบบว่าเลทแล้วอะ
เมืองกูเจอศพหนึ่งนะใครไม่มีศพบอกหน่อยที่ไม่ใช่ปืน
ป่าเปล่าที่เราไม่มีศพ
นี่ไม่มี
มีอยู่ไหน
มาให้ได้ปะ
อยู่ไหนจ๊ะ
ศพตรงไหนอะ
พี่ดิ้งอุ้มไปเลยก็ได้นะพี่ดิ้งอุ้มอยู่
ศพอยู่ตรงใต้นะเออเดี๋ยวกูเอง
มันมีไฟถ่ายแล้วปะ
หันนะกำลังยื้อเคสให้นานที่
หมดแล้ว
ตรงบนวะหน้าคุณอะตรงปั๊มน้ำมันอะ
ไปตีแล้วห่อได้นะเพราะว่า
พี่เหรอ
ใช่ใช่
ห่อก็ได้ลงมาเลย
จะไปทางตัดไม้นะพี่เดี๋ยวหนูจะไปทางตัดไม้เดี๋ยวเข้า
ข้างบนนะ
ไอของมีใช่ศพตรงไอ้นี่ป้าไออะไรวะสะพานอันนั้นป่ะ
ศพที่หลุด
น่าจะใช่ขับมาทาง
อ่ะเราแจ้งยังเขาจะได้เอาไปให้อะไรอย่างนั้นอ่ะ
แจ้งแล้ว
ห้องศพหลุดด้วยนะ
แจ้งหมดแล้ว
ไปให้นะเนี่ย
ใครอุ้มแถวนี้ป้าค่ายทหารอะ
ทุกเม็ดเลยไง
อยู่ตรง
หลุดมือนะ
เขื่อนนะพี่อุ้มเขื่อนนะ